Tommy Podcast สวัสดีครับพวกผมต้อมจาก Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast EP ที่ 17 ครับ สำหรับใครที่มาดู EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ผมจะทำเป็น playlist ไว้ที่ปุ่มไอด้านบนและใต้ล่างคลิปเป็นลิงก์นะครับ ในพอดแคสต์นี้ผมจะพาแนะนำวงไอดอลสายเกมเมอร์ที่เน้นสตรีมเกมเป็นหลักอย่างวง pinku notori นะครับ ในพอดแคสต์นี้ผมจะมานำเสนอ ประวัติ 6 เรื่องราวที่น่าสนใจของ pinku notori นะครับ มาดูกันว่า 6 เรื่องราวนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ข้อมูลนี้ผมทำขึ้นเมื่อ 14 กรกฎาคม 2563 นะครับ ข้อมูลนี้อาจสามารถเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้นะครับ 1. pinku notori คืออะไร pinku notori ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2560 โดยเริ่มแรกพวกเขาจะเป็นทีมสาวเกมเมอร์มาก่อน โดยคุณสมยศชวลิต หรือเรียกสั้นๆว่าพี่จิ๊บนะครับ เป็นประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท JIB Computer Group เป็นผู้ก่อตั้งขึ้น เพื่อดันเด็กสาวที่อยากจะเป็นเกมเมอร์ ให้มีช่องทางในการแสดงความสามารถในการเล่นเกม และเพื่อสามารถสร้างรายได้แล้วทำเป็นอาชีพได้นะครับ แต่มาภายหลังที่มีกระแสวงไอดอลผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ทางบริษัทจึงเปลี่ยนพวกเธอจากทีมสาวเกมเมอร์ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็น วงไอดอลสายเกมเมอร์ ที่มีความสามารถหลากหลายเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกๆคน แต่ผมก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่า pinku notori ไม่ใช่วงไอดอลสายนักร้องจ๋า เหมือนกับวงไอดอลทั่วๆไป และยังคงคอนเซปต์สาวเกมเมอร์ที่เน้นสตรีมเกมเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับ 2. สมาชิก member pinku notori มีสมาชิกทั้งหมด 12 คน ในการรับสมัครนั้น จะไม่มีการรับสมัครเพิ่มไปมากกว่านี้ และจะไม่มีการแบ่งรุ่นแต่อย่างใด แต่ถ้ามีการลาออกหรือหมดสัญญาแล้วไม่ต่อสัญญา ก็จะรับสมัครเข้ามาแทนที่นะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนงานประจำเลยนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ใครลาออกคนใหม่ก็เข้ามาแทนนะครับ เพราะฉะนั้น pinku notori จะไม่มีการแบ่งรุ่น และจะไม่มีการเปิดรับสมัคร สมาชิกเพิ่มแต่อย่างใด มาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้นะครับ สมาชิก pinku notori ทั้ง 12 คนมีใครกันบ้าง ได้แก่ เนย เอ้ย พลอย แพท แซน จูน พีท มินนี่ ลูกปลา มิ้น นุ่น และหมวยครับ 3. ผลงาน ผมจะแยกย่อยเป็น 2 ผลงานดังนี้ ผลงานเพลง อย่าคิดว่าเป็นวงไอดอลสายเกมเมอร์จะสตรีมเกมได้อย่างเดียว แต่พวกเขามีผลงานเพลงแรกออกมาแล้วนะครับ เพลงแรกนี้ชื่อเพลงชื่อว่า ไม่บอกอย่าหลอกถาม ไปฟังกันได้ที่ YouTube ช่อง pinku notori นะครับ หรือกดปุ่มไอบนขวามือครับ หรือกดลิงก์ใต้ล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ
ไม่บอกว่ารักหลอกเธออย่ามาหลอกถาม
ผลงานโฆษณา ส่วนใหญ่แล้ว pinku notori จะโฆษณาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ซะส่วนใหญ่ ที่เห็นชัดเจนนั่นก็คือโฆษณาโน้ตบุ๊ก แต่ละ member ก็จะโฆษณาโน้ตบุ๊กแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันไป 4. การรับงาน การรับงานของ pinku notori ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับทางบริษัท JIB ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จึงอาจจะมีไม่บ่อยมากนัก หรือถ้ามีงานที่เกี่ยวกับเกมจริงๆ สาวๆในวงก็จะมีส่วนร่วมด้วยอย่างแน่นอน แต่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมทุกงานนะครับ แต่ถ้าหากมีงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ นอกจากนี้ ทางบริษัทจะแจ้งผ่านทางเพจหลักอย่างล่วงหน้าก่อนนะครับ ก็ติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook search ไปคำว่า pinku notori นะครับ มันก็จะเห็นแฟนเพจได้เลยนะครับ 5. ข้อบังคับ pinku notori มีข้อบังคับระหว่าง member กับแฟนคลับมีดังนี้ครับ 1. ไม่สัมผัสตัว member ทุกส่วนบนร่างกายในทุกกรณีเพื่อความปลอดภัยของ member นะครับ 2. ในการออกงานทุกครั้ง member จะสามารถเซ็นลายเซ็นได้เฉพาะสิ่งที่ทางบริษัทกำหนดมาให้เท่านั้น และสามารถเซ็นได้เฉพาะรอบที่ทางบริษัทกำหนดเป็นรอบๆเท่านั้นอีกด้วย แต่ถ้าเลยเวลาหรือเจอ member นอกเวลานั้นจะไม่สามารถเซ็นให้ได้นะครับ 3. สามารถขอถ่ายรูปกับ member ได้ แต่ได้เฉพาะแค่เวลางานที่จะมีการเปิดรอบถ่ายรูปเท่านั้น นอกเวลาจะหมดสิทธิ์ไปเลยนะครับ 4. สามารถถ่ายรูปคู่เซลฟี่กับ member ได้ ทางบริษัทจะมีการกำหนดรอบในการให้ถ่ายภาพร่วมกับน้องๆ member โดยจะมีการแจ้งบอกเวลา ผ่านทางเพจนะครับ 5. member ไม่สามารถนำมือถือหรือกล้องของแฟนคลับมาถือเองได้ 6. สมาชิก member pinku notori ห้ามรับของจากแฟนคลับมูลค่าเกิน 1,000 บาทครับ 6. สินค้าวางขาย ผมเชื่อว่าวงไอดอลสายเกมเมอร์จะต้องมี สินค้าวางขายบนออนไลน์ที่ไม่เหมือนวงไอดอลอื่นๆแน่นอน ผมยกตัวอย่างเช่น เสื้อ photo set สำหรับ pre-order เก้าอี้ ปฏิทิน หมวก แฟลชไดรฟ์ power bank พวงกุญแจยาง แล้วก็แก้วเก็บความเย็นครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากวงนี้ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับพอดแคสต์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ แล้ววันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage เรียบร้อยนะครับ ไปตามกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันได้นะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ